สวัสดีทุกคน นี่ วันนี้เราจะมาให้ อาหารแม่ไก่ก่อนเลยทุกคน นี่ ให้แม่ไก่กิน หนอนก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวหลังจากแม่ไก่เสร็จเราพาไปให้ พวกไก่เจี๊ยบๆนี่ทุกคน นี่บำรุงดูว่าจะกินหมดไหมนะทุกคน โอ้โหเยอะนะทุกคน นี่แม่ไก่กำลังฟักอยู่นะครับ นี่ของชอบเลยนะ นี่ทุกคน ของชอบเลยทุกคนครับ โอ้โห จะหมดนะทุกคนหมดไหมทุกคน โอ้ โอ้แม่ไก่ต้องการโปรตีนนะทุกคน หมดเกลี้ยงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเติมให้มันอีกนะ นี่ทุกคนหลังจากที่เราให้แม่ไก่เสร็จแล้ว เรามาดูไก่ตัวอื่นนะ ว่า ตัวไหนจะมากินบนมือเราบ้าง นี่ทุกคน นี่ นี่มาแล้วหนึ่งนะครับมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง นี่สองครับทุกคน นี่ มาดูนะทุกคนว่าจะกินหรือเปล่า นี่นะครับ มาดู แค่มองนะครับไม่กินนะทุกคน นี่มาดูนะครับ มีตัวไหนมากินบ้าง นี่แม่ไก่มาอีกแล้วทุกคน พ่อไก่ไม่กินนะครับ นี่ นี่มาดูนะ ไม่กินนะทุกคน ที่เหลือไม่กินนะครับเรามาป้อนดูพวกนี้บ้าง นี่ไก่ทุกตัวเชื่องนะครับ อยู่ที่ว่าไอ้จ่าฝูงนี้มันมาอยู่เมื่อไรก็ ไม่มีตัวไหนเข้าใกล้นะ นี่ มาดูนะครับนี่ตัวนี้มาแล้ว นี่ จะกินไม่กิน ไม่กินนะทุกคน นี่ตัวนี้กินไหม ไม่กินนะเหลือแต่แม่ไก่แจ้นะ แม่ไก่แจ้กินนะทุกคน นี่ นี่แม่ไก่แจ้กินนะครับ นี่ทุกคน โอเค ถ้าเขาไม่กิน เราก็จะ มาให้ แม่ไก่ตัวนี้เหมือนเดิม นี่ ไม่เหลือครับทุกคนแม่ไก่ตัวนี้ โอ้โห อร่อยเหาะเลยทุกคน นี่อร่อยเหาะเลยครับ นี่ หมดแล้วเรามาดูว่าแม่ได้ แม่ไก่ได้ไข่กี่ฟองทุกคน ขอดูหน่อย โอ้ทุกคน เยอะแยะเลย สองสี่หกเจ็ด เจ็ดฟองนะทุกคน นี่แม่ไก่ตัวนี้เป็นแม่ไก่ มีหงอนนะ นี่นะครับมีหงอนนะครับนี่เชื่องเชื่องเลย โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ